ดังมาบ้าน คนดังมาบ้าน คนดังมาบ้าน คนดังมาบ้านทุกคน คนดังมาบ้าน คนดังมาบ้าน
ไอ้ดัง
คนดังมาบ้าน
ใครอ่ะ
ใครอ่ะคนดังมาบ้าน
ใครนี่
ถ้าเราไม่ดัง
ใครอ่ะ
ไป
ที
ใครอ่ะ
กลับออกไปผิดบ้านแล้วผิดบ้านแล้ว
ผิดบ้านเหรอบ้านแล้ว
คนดังมาบ้าน เข้าสุดไปเลยเข้าสุดไปเลย
เฮ้ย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 
เข้าไปถึงก็วิ่งเลยได้ทัน นอนนี่คืนนี้ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ได้แล้วแหละ ไม่สวยเลยมาหน้าอีกนึง มานี่อีกนึง เอา โอเคสวย เกือบสวยแล้วแต่ว่าได้ คนดังมาบ้าน คนดังมาบ้าน ใครใคร ใครเอ่ยใครเอ่ย ใครเอ่ยคนดังมาบ้าน
โอเคถึงแล้วกลับได้
เอาถึงแล้วกลับได้ปิดตู้ขังเลยไม่ได้กลับบ้านวันนี้
บ้านมาหลังใหม่
หลังกอวันแหละ
ทำใหม่
ใครมาวะ ใครมาวะ
สวัสดีครับ
ใครวะทำไมใส่เกงช้างหมดเลยวะ
อ๋ออันนี้บังแลกาด
ก็คือว่าเรา
อุ้ยบังรายการ
ที่จริงแล้วเราไปภูเก็ตนั้นเราไม่มีแผนที่จะหยุดกระบี่แล้วก็ต้องซื้อของไป
อ๋อแล้วมาใส่ของบังเอกก็ได้เฮ้ย
ค่ะ
เฮ้ยบังเอกดีใจมากเลยอ่ะ
เรามาตะลุยบ้านคนดัง
เอ้ยคนดังมาบ้านอ่ะเอ้ย
ฮะ บ้านแบบมงเทพ อ่ะ บ้านแบบมงเทพได้มา
ไม่
เนี่ยเดี๋ย
นี่เร็วๆน้องไอ้ดาวไปไหน
ว
ไป
ก็ไป
เคนค่ะ ไป
รีวิวเหรอ
หรือว่า
ไม่รู้
ใครมานี่ทุกคนนะ
เฮ้ยมา
ไม่ใช่แบบนั้นไม่ใช่แบบนั้น นี่ ใครมาทุกคน นี่ทุกคนต้องอ้าย
แล้วข้าหลบหลังมันในน้ำแค่นั้น
โอเคทุกคนวันนี้ คนนี้มาแล้วก็คนนี้มานี่ทุกคน
ไม่อยากมาเลยอ่ะ
อุ้มเหรอไม่ได้ไม่ได้มันอุ้มไม่ได้
แล้วก็คนนี้ด้วย
คนนี้ไปใหม่กล้องด
นี่
ี เรียกว่าโดยบังเอียนเลย
แตก แล้วก็คนนี้ทุกคน
ติดเฉยแนว
ครับผมมาจากจังหวัดสตูล
แขกเอาบอก
แล้ว
ฝืนมาบ้านบังเอียดครับ
มันปืนกันนั่งเพลงนี้โอเคเดี๋ยว
ฝืน
ฝืน
ทุกคนฝืนมาบ้านบังเอียดวันนี้ทุกคนฝืนมาบ้านบังเอียด
มังเงียจับ ไอ้เมียจะพาทุกคน
ไป
ที่จริงอ่ะบังเงียอยากจะบอกนะบังเงียมีร้านอาหารเป็นของตัวเอง
จริงเหรอ
ว้าว
ใช่
ร้านอาหารของตัวเอง
จริง
ไม่เคยรู้มาก่อน
อย่าบอกว่าจะพาพวกเราไปกินร้านตัวเองนะ
ใช่
โอเคเลิกกลับบ้านไป
อ๋อ เพราะว่าจริงๆอ่ะบังเงียมีธุรกิจเยอะแต่ว่าบังเงียไม่เคยบอกเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมมันติดหน้าหาดพันล้านด้วย
อ๋อ จริงเหรอ
อ๋อโอเค
ไป
ไปกันเลยเดี๋ยวจะพาไปกินร้านบังเอียดเซียนปากา
เดี๋ยวจะไปดูหน้าหาดพันล้านที่ว่านั่นคือเป็นอย่างไรนะ
มาถึงแล้วที่จริงอ่ะมึงเนี่ย
เนี่ยโร
มีร้านอาหารอยู่นะมาดู
อาบาดี้ใช่ไหมร้านนี้นะ
ไม่รู้นะ
อาบาดี้
ร้านนี้แม่บางเอียด
อยู่ร้านนั้น
สักดอกก่อน
อ่ะ
สักดอก สักหลุมก่อน ใส่ทอง
เฮ้ยโอเควันนี้กลับมาแล้วไม่ค้าเรากลับมาได้มาอะไรกันไม่ค้า ครับผม กลับมาได้ก็ได้อ่ะ เขาซื้อกลับมาแล้วเหรอ เก่งมากเลยนะ นี่แม่ค้าขวัญใจเหมือนนี่หมดเลย
อ๋อ
ใช่แล้วก็นี่คือพี่ชายขวาแขวดนะ
แปดคนละฝา
ความหล่อ
แต่คนละหมอ
เข้ากันเลย
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันมา
บางเอียดไม่น่าเกิดเขาน่าจะมีคนเดียว
เออ
เอา150จาน
นี่ทุกคนเมนูก็จะ
เอาเมนูที่แพงที่สุดมา500จาน
ไม่ต้องแรงมากชื่อร้านอาหารก็
เอาเมนูที่แพงที่สุดมา 30จานจบบางเอียดเลี้ยง
บางอย่างตั้งเอง แล้วก็นี่คือเมนูน้ำนะครับ
อะเด
โอเคตอนนี้ลูกบางอย่างก็ทำการแล้ว
โรลูกรองไงล่ะโร
อ๋อนั่นเป็นมิวสิกที่เขาแบบเสริมได้
ชื่อร้านก็
โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่า
ปกติก็ไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ร้านนี้มีอะไรเด็ดเดี๋ยวเจ้าของร้านหรือว่าผู้จัดการร้านไม่ที่จริงเขาเป็นลูกจ้างบางอย่าง
ร้านนี้มีคนเดทหมายถึงว่าเดทไปกะเพรา
ฮะ
อะเด
เล่นหมด
ป้า
อะไรวะ
มาแล้วทุกคนอะไรนะ
นี่พอเลย
<laughs> เฮ้ยอะไรพูดถึงเรื่องเพลงเหรอ
ได้ยินเมื่อกี้
ยังเพลง
ว่าถ้าบางเอียดแสดงนี้ก็คือว่าจะไม่ฟังเนื้อเพลงเลยก็คือเลื่อนผ่านเท่านั้น
สวย
ตอนนี้
โอ้โห
โอ้
ร้านนี้ของเขาดีจริง
ปลาฉลาม
ร้านใครบอกดิร้านมึงเห็นไหม
ร้านบางเอียดร้าน เอ็นดูจัด
บางเอียดมีทุกร้านใช่
อันนี้หัวมันใช่ไหมสีเหลืองนี่
อันนี้ปลาโอกัวเรียกเดียวนะ
ปลากลัว ปลากลัว
อะไรหอยฮัลโหล
อันนี้เป็นต้มยำ
มันเรือมาในกาศเห็นแล้ว
เห็นแล้วไม่อยากเลย
อะไร
พอเป็นร้านบางเอียดนี่คือไม่เราอยากกลับบ้านทันทีเลยไม่
เอาจริงเหรอ
คืน
อยากอยู่แล้ว
นี่นัชรอนอยากไหม
อยากไหม
มีข้าวเปล่าไหม
ถ้าให้แกงนี้รีวิวคือว่า
แกงนี้คือรีวิว
ขายดี
ขายดี
ขายดีมากเลยอะไรนี่แมงวันไหมอ่ะไม่ใช่ยองไม่ใช่น่ากินมากหอมมาก
อะไรนั่นแหละแต่ว่าจะเอาถุงเหรอ
หอมจริงแล้วนี่ปลาคือปลาปิรันย่าไม่ใช่ มันคือปลา
ปลาโรตีฮาว
แม่ค้าโรตีสตูลค่ะอุ้ย
แฮ อย่านะอย่าเดี๋ยวน้องก็ดับหมดแล้ว
เอาไม่ได้หรอ
ว่าใจที่ปังง่า
ใครมัน
ไม่หลายคนเลยวังนี้
ขายรถ
อันนี้น้องจะกลับไปขายโรตีที่สตูลลาวในปั๊มเชเดี๋ยวน้องจะไปขาย
ต้องไปเนี่ยต้องแวะ
ใช่
โอเคจัดไปชิมดูเรื่องน้องกินได้ไหม
กินได้เลยเหรอ
เลยว่าบูดไหมในนี้
เอาแล้วนึกว่าจะถ่ายรูปก่อนเลยแต่เดี๋ยวนี้ไม่
ไม่ถ่ายรูปไม่มีคำว่าถ่ายรูปแล้วถ่ายคลิปอย่างเดียวกับเงียไม่มีรูปลงไม่ได้คนกด
เราต้องให้อาหารเขาก่อน
อันนี้เป็นปลาสามรสนะจ๊ะบางเอียดเคยกินไหมอันนี้ปลาสามรสเลยจะมีรสเค็มรสเค็มแล้วก็รสเค็มสามรสพอดีนะ
ไลค์สองคน สวย
เพราะว่าน้ำตาลหมด
ยอ
เพราะว่าน้ำตาลหมดมีแต่น้ำปลาอย่างเดียวก็เลย3 รส
ไปกลับบ้าน
กลับบ้าน go to home
รีวิวแบบไหนรีวิวแบบใด
ของแท้
นั้นไอ้เจ้านั้นกินร้อยโอ้ย
เฮ้ย
นั้น
โอ้ยเดี๋ยวลนไปเลย
สตุยครับพี่
ตาตัวคาเฟ่ที่ว่าวันนั้น
ไม่เคยรู้จักชื่อ
ที่ว่านอนอยู่ในห้อย
โอ้ยนี่ร้านน้ำก็นี่
ไอ้บางเล็ก
น้ำมาแล้วครับ
มันบางอาจรีบูลลี่ร้านกูไอ้เล็กอ่ะ
เดี๋ยว ไม่แต่ว่าที่บางเอียดไปร้านนั้น
ถ้าไปเหยียบก็คือตัดขามันนี้ได้เลย
เอาต่อ
ร้อนไหมแต่เดี๋ยวมันระเบิด
ไม่เขาระเบิดในลาวเขาไม่จุดที่
ไม่จุดทีไม่จุดที
ที่นี่ของก็ทำสดๆใหม่ๆอันนี้หอยนี้เป็นหอยสดหอยใหม่แตกต่างจากร้านหนึ่ง
บางรายการถือนี่เอา ไม่ได้หรอกบ้าน
ไม่ก่อบอกชื่อว่าเป็นสตวยคาเฟ่
เออ
หยอกหยอกเดี๋ยวสตวยการ้อยเดี๋ยวนี้การ้อย
เดินรอบแต่เดียว
เปลี่ยนทีเลย
มีคนได้เดินกลับหนึ่งแมตช์
หยอกหยอกหยอก
รอบไปเองนะ
บังเอียดบกสไกลไหม
ไม่อยู่ตรงนี้นะ
ซ้อมไปก่อน
เออ
3 จังหวัดโล
อ๋อรอก่อนกันนะ
เอาดิ
ของรอนอะไรจ๊ะ
เด็กมาเอาดูละ
ได้ของน้องๆมะม่วงปั่นนะอะไรที่อร่อยไหม
เออ ใช่แล้ว
อันนี้
บูดเอาไม่อร่อย
น้ำตาล
ชามะนาว
เดี๋ยวลองกินดู
<laughs> อร่อย
ชาเขียวอร่อยมากเลยอ๋อ
มาชาเย็นมึงกิน
ใจเย็นเนาะ
ชาเย็น
ชาเย็นค่ะ
เอาลองกินน้ำแดง
อ๋อหยอกมาก
เอานะตอนนั้นชิมน้ำแดงให้ดูหน่อย
ดูดิ
ว้าวว้าวว้าวให้แข็งว้าวให้แข็ง ว้าวเลย
เป็นยังไงครับ
ไม่ร่อย
ว้าวเลย ร้านดาสัน
อ๋ออันนี้คือคลิปเรียวได้แล้วอันหนึ่ง
ได้แล้ว
ไหนก็ยุดเจียน
เทเข้ามาแล้วเนี่ย
เออเข้ามาแล้วน่ารักจังเลยนะตอน
ข้าวต้องเหมาะนะจ๊ะข้าวต้องเหมาะนะจ๊ะ
ของรอดเอา
君の虜になって
เอาไปกินข้าว
เจออะไรแก
しまう
บางจุดอันนี้หว่า
ได้คนเสิร์ฟโหล่ได้แต่ว่านี่คนดังนี่ทุกคน
อ๋อเดอเอาคนดัง
คนดังโอ้ย
เชฟอะไรนะคะนี้
ปลาหมึกผัดไข่เค็มมาแล้ว
คนนี้ผมไล่ออกคนนี้
เชฟไข่ดาว
เออ
เชฟนนไข่ดาว
อันนี้เป็น
เมนูเดียว
มี
ไข่เจียวตลอดชีวิต
โอเค
ม่วงหมดแล้วครับ
ปลาหมึกผัดไข่เค็มจ้าบางเอียดใช่
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนนี่
ดูท่า
ขนาดนั้นเลย
อันนี้เป็นไข่เค็มจากประเทศมาเลเซียเลย
อันนี้ไม่ได้อวยนะที่ผมเห็นไปรีวิวร้านอาหารนะส่วนมากจะไม่ค่อยได้เจอแบบนี้เพราะว่าร้านนี้เขาทำดีมากเลย เอาแล้วร้านปฏิเสธ
แล้วร้านอื่นไม่ดีเหรอ
ร้านอื่นก็ดีแต่ว่าดูเอาร้านสันพูดเอา
แล้ว เอาให้กูพูดเฉยอยู่ดีๆอยู่ดีกู
พูด เอา เห็นแล้วมัน
เห็นแล้วก็แล้วมากินข้าวแล้วก็เหลือแล้วก็น่ากินเลยบางที อีบ้า
อมไว้
ชิมต้มยำ
ต้มยำ
แรงของจริงงั้น
อร่อย
ไม่ต้องได้กิน
น้องเบิร์ให้แรงจริง
ก็ทำข้าวเป็นรูปอะไรนะ
บอกได้แต่ว่าเค็มเผ็ดหวานอะไรก็ได้แก้
อร่อย จริง
ไหนนะ
รสชาติคนไทยเลย
ไหนหน้าเลยนะ
แต่
เอาบางรายการ
เชฟมาก
เราเอาถ้วยมา
บางรายการกินอะไรอ่ะ
เขาทำข้าว
นี่น้องล้อต้องชิมอันนี้เลยก่อนนะ
เราเอาถ้วยมา
น้องล้อสั่งยำอันนี้ใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่ค่ะ
เอาไปถือเลยน้องล้อเอาไปตั้งไว้ตรงนี้น้องล้อได้กินได้
อันนี้น้องล้ออันนี้น้องล้อ request มาเป็นยำซีฟู้ด
ไม่น้องล้อได้กินเลย น้องล้อสั่งเป็นพิเศษ request มา แล้วก็ลองชิมเลยว่าอยากรู้ว่าถูกใจไหม
กุ้งนี่จากไอ้นั้นทะเลอินเดียแดงนะคะ
ไม่ใช่นี่ตรงนี้หน้าบ้าน
อ๋อหน้านี่อ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะชิมหมึกดีกว่างั้น
อ๋อ
อะไร
หมึกนี้ก็สั่งมาจากตรงนี้แหละ
หมึกนี้หมึกไอ้นั้นไหมหมึกแมคโคร
ไม่ในชีวิต
นี่นะคะทุกคนเราจะมาชิม
ก็บักเลยลูกเลย
แม่น้องยกกินเลยว่า รู้สึกแบบ
บิสมิลลาห์
บูด
ล้าวบูดเยอะ
โอ้ยเหรอแซ่บจริงไหม
แซ่บมาก อร่อย
อ๋อ
ค่ะต้องมาอันนี้
อร่อยไหมเธอ
อร่อย
หนาวพ่อเดี๋ยวเจ้า นี่แม่ครัวเรา
น่า เขากินเผ็ดเขา
ของแท้ แต่เราไม่ได้ออกมาแล้วนอกใจเย็นนี่แม่ค้าก็สวยนะ
ใจเย็นมั้ง
จ้ามาแล้วจ้า
โอ้ยลุยอีกแล้ว
ใครสั่ง
น้องไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ลูกเธอจ้ะ
คนนี้เหรอ
เออ
รอยไหมนี่ลูก
ดูเปล่าๆ
รอยไหมเอาแรง อ๋อลูกศูนย์โอเคมาแล้ว
พิซซ่าคืออะไร
นี่พิซซ่าร้านนี้ชิมก่อน
คนนี้กินอยู่คนเดียว
อร่อยกว่ามึงล้วนมันง่ายไหมวัน
คนนี้กินอยู่คนเดียว
อร่อย
เดี๋ยวเรารอยทุกอัน
เอานับไปเลย
บอกดีนี่มีครบไหมด้านนี้
อ๋อเมนูนี้ก็คือหัวมันทอด
สวย
หัวมันทอด
อยาก
น้องเหรอ
ก็ตักไปเลยตักไปเลย
น้องอยากกินโอมากาเสะ
จัดไป
เออเอา
ไปด้านอื่น ด้าน
มาแล้วครบทุกอย่าง
ครบไหมด้านนี้ ที่ออก
ราว
อะไรมั่งไม่ยังอะไรมั่งไม่ยังมั่งลูกพี่
มีครบนะบังเนาะ
ขาดมาม่าอย่างเดียว
ขาดมาม่าอย่างเดียว ดู
อ๋อสวย
สวย
ของที่หากินได้ง่าย
เจ๋งเป้ง
เจ๋งเป้ง
ที่สุด
เจ๋งเป้งถังเบี้ย
สิ่งเดียวที่ขาดคือขาดหุ้น
นี่ทุกคนใช่ฮะใครขาด
ว้าว
บางเอียด
เอ้ย นี่ทุกคน นี่คือ
สิ่งที่เกินก็คือลูกบังเอียด
ประธานบริษัทใช่ไหม
ล้น
ประธานบริษัท
เดี๋ยว ต้องหยิกไปกวัดเนี้ยเราเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไล่คุณออก
สิ่งที่เกินเลย
ลือมั้งคุณดาสัน
โอเคอร่อยมากเลย
ร้านอะไรนะ
อาหารร้านนี้อร่อยมากเลยร้านอะไรชื่ออะไรนะ
ร้านอะไรชื่อ
อาบาดี้
อะไรนะบัง
อาบาดี้
อาบาดีอยู่
อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ตอนนี้อยู่ที่
เอาหน้า
ไม่
หาดรัฐ
หาดนพรัตน์ตรงนี้หาดนพรัตน์ใกล้ๆกับตรงนี้เลยหอยชักตีนตรงนี้ใช่ด้านหน้าเป็นหอยชักตีนเลย
อ่านนพรัตน์ตารา ใช่เนาะตรงข้าม
อยู่ใกล้
พอว่าเข้ามาปุ๊บกู้เลยว่าบังยูบังยูนะ
บางยูบางยูอยู่ไหนไม่รู้
แล้วก็เขาจะยกมือโบง
อยู่ดี
ใช่
อยู่ดีครับ
อะไรเสือ
ได้เลยใช่ไหมบางรายการว่าโอเคไหมร้านนี้
โอเคกิมร้อย
ถ้าไม่โอเคนี่ผมเก็บ
อร่อยอร่อย
น้อง
อร่อยทุกอย่างเลยอร่อยทุกอย่างเลย
ลูก อร่อยเดียวเลยคนนี้
อุ้ยอร่อยแต่ว่าข้าวทำไม
โอเคก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้จัดการร้านก่อนนะครับ
โอเคขอบคุณมาก
นี่คือผู้
ขอบคุณค่
ครับ
จัดการร้าน
ะ
ถ้าบริการไม่ดีผมไล่ออก
เอาดู
โอเค
จริงๆแล้วผมเป็นประธาน
เจ้าของ
เจ้าของ
บริษัท
ร้าน
บริษัท
ไม่ผมเป็นคนกวาดหยาจริง
เอา
โอเค พอ
เจ๋งเป้งอะไรวะ
บางเปียดังเปิด
เป้งสวยบางเบี้ย
สวยสวย
สวย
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 น้องนิพานสวยไหม
สวยไหม
ไม่
เออ <laughs>
อ้าว ไม่สวยแล้ว